สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุน้ำนะคะ น้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ มินดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ทางไทยเรา ถ้าใครดูแล้วตรงก็ดูนะคะ แล้วก็ไพ่นี้เป็น vice versa อ่านสลับกันได้ มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมนะคะ แน่นอนมันคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ แล้วก็ส่องได้คือคนที่คุณจบไปแล้วเลิกไปแล้วนะคะ เป็นการส่องคนรักเก่าเนาะ ชื่อคลิปมันก็บอก หรือคนที่รักรักเลิกเลิกห่างกันไปไม่รู้จบจริงหรือเปล่าไม่จบ อันนี้ก็ส่องได้นะคะ เช่นกันนะคะ มาดูบ้างนะคะ ไพ่เจ้าเรือนชะตาคือไพ่ของคุณนะคะ แปดเหรียญขึ้นมาเลยตอนนี้ เอ่อ ธาตุน้ำตอนนี้รู้สึกว่าการเงินคุณดีนะคะ แปดเหรียญโยกกับสามเหรียญ การค้าการขายออนไลน์ได้เงินค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าอะไรบางอย่างนะคะ คุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณตอนนี้คุณไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่แล้ว <laughs> นะคะ เออ นะคะ แถมคุณจะมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะ แต่มินไม่ได้พูดเยอะเนาะ คลิปคนโสดเดี๋ยวมินจะทำอยู่ค่ะ นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา ไพ่ออกมาคู่กันนะคะ อืม ธาตุน้ำคุณมีคนใหม่เข้ามาเหรอคะ คนที่เป็น soulmate คนที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ คนที่มีอะไรคล้ายๆกับคุณนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ หรือว่าไพ่ใบนี้เป็น vice versa ได้นะคะ หนึ่งดาบคุณจะถูกเคลียร์ปัญหาบางอย่างถูกเคลียร์นะคะ ไพ่จะมีความเคลียร์ความชัดเจน Temperance เป็นการปรับ อ่า บอกธาตุกันนะ คุณอาจจะคุยกับธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Star กุมลัคนากุม Knight ถือดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุน Temperance ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ ฝั่งนี้ The Chariot นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวกรกฎลัคนากรกฎ คนทางไกล คนต่างชาติ ต่างอายุได้ด้วยนะคะ Queen ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า ตอนนี้ในสถานการณ์เป็นคนนิ่งเฉยต่อกันนะคะ ไพ่นิ่ง ไพ่โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน ถ้าอะไรไม่เคลียร์ไม่ชัดเจน คุณก็จะไม่ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะทำเยอะแล้ว ตอนนี้มันเป็นช่วง balance ช่วงที่การปรับ การเปลี่ยน การจูนอะไรเข้ากับตัวเรา ไพ่นี้ค่ะ มินเสริมเล็กๆน้อยๆนะคะ บางคนคิดจะทำศัลยกรรมนะคะ แต่งเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ได้หมดเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน ปรับปรุงเปลี่ยนนะคะ ภูมิทัศน์บ้านคุณ ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ มีคนพยายามจีบคุณนะคะ ธาตุน้ำ แต่คุณกลับโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน คุณก็รู้สึกดีนะ แต่คุณก็ไม่ได้จะผลีผลาม The Star คุณอยู่นิ่งๆ เงียบๆ ของคุณสบายได้แล้วตอนนี้ <laughs> ไพ่ของมินมาอ่านมาอย่างนั้นนะคะ มาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ คนที่เขาห่างคุณไปก็ได้ หรือคนที่เขาจบกับคุณมานะคะ ตอนนี้เขาเหงามากนะ ถ้าไม่เหงาก็แปลว่าไม่มีเงิน <laughs> ช็อตมีปัญหานะคะ เหงาเศร้าสร้อย ตอนนั้นเขาอาจจะคิดว่าเขามีทิฐิมีอีโก้นะคะ คิดว่าตัวเองไปรอด หรือคิดว่าไปเจอคนที่ใช่ แต่ที่ไหนได้เขากลับเหงากลับไม่ใช่ในความคิดของเขา เขากลับคิดว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ คือความเติมเต็มของเขานะคะ เขาก็ถือคุณไว้อยู่ในมือนะคะ บางคนมีความรักที่อยู่แดนไกล เหมือนเขาจะไปง้อใคร อาจจะเป็นง้อคุณก็ได้ ถ้าเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันละไพ่คู่ออกมานะคะ แต่มินจะตีไปทางคนใหม่มากกว่านะคะ เดี๋ยวมินขอดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธาตุน้ำค่ะ อดีตที่ผ่านมาของธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง อดีตที่ผ่านมาธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ The Star นะคะ คุณกับคุยกับชาวกุมลัคนากุม คุณเทเขาหรือเขาเทเราก็ได้นะคะ คุณกลับมาเยียวยาหัวใจตัวเองสองไม้เท้า คุณอาจจะมีความรักอยู่ระหว่างสองทางเลือกหรืออยู่ทางไกลนะคะ อ่า หรือความรักมันเป็นสอง สองช้อยก็ได้ หรือคุณอาจจะเจอความรักทางโลกออนไลน์ ทางสายงานทางสายเพื่อนนะคะ เด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรคนอายุน้อยกว่านะคะ บางคนเข้าหาคุณเพราะเรื่องผลประโยชน์ก็ได้ค่ะ สี่ไม้เท้า อืม ที่ผ่านมาสองถ้วยนะ คุณอาจจะมีความรักให้กับใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นอายุที่ต่างกัน แต่เขาเจอเราอาจจะเป็นเรื่องเพราะผลประโยชน์หรือเรื่องการงาน เรื่องการเงินนะคะ ติดต่อประสานงาน เก้าเหรียญนะคะ ความรักของคุณคล้ายๆว่านะคะ อ่า จัตติกชาวตุลลัคนาตุล The Tower นะคะ หนึ่งเหรียญ อ่า ธาตุดินกันพฤษภมังกร Judgment Queen ถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ห้าเหรียญ โอเคค่ะ คืออย่างนี้นะคะ ความรักที่ผ่านมา คุณอาจจะเจอใครก็ตามที่อาจอายุต่างกันนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์มันอยู่ไกลกัน มันเป็นความไม่เท่าเทียม เป็นความรักที่นะคะ รู้สึกดีต่อกันนะ แต่เป็นความรักที่มัน มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ เช่นการเงินการทองคุณให้ความรักทั้งเรื่องเงินเรื่องอะไรหลายๆอย่างเข้าหาคุณเพื่อผลประโยชน์ก็ได้บางท่านนะคะ มีความรักที่รู้สึกคุณเคยเป็นไหมคะ มีคนรักก็เหมือนไม่มีเหงามาก รู้สึกด้อยค่า รู้สึกน้อยใจ รู้สึกมันไม่เติมเต็ม รู้สึกเราไม่มองกัน รู้สึกอีกฝั่งหนึ่งทำแต่งานนะคะ หรือความรักนี้จู้จี้จุกจิกกันเกินไป หรือคุณไปโป๊ะแตกอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ทำให้คุณแรงสั่นสะเทือนค่ะ มันพังในความรู้สึก พังในด้านความจิตใจก็ได้นะคะ คุณอาจจะเคยคิดถึงความ หรือคุณไปเจอเขา คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่โสดอะ ไปรับรู้ทีหลังนะ โป๊ะแตกแล้วว่า อ้าว เขามีเจ้าของแล้วเหรอ มีแฟนแล้วเหรอ อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม ที่ผ่านมา แต่มันเป็นความรู้สึกดีๆ ให้กันนะคะ หรือต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องของตัวเองก็ได้นะคะ เรื่องเงินเรื่องงาน เลยทำให้อีกคนนึงเหงานะคะ ขอดูดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างคนธาตุน้ำ อ่ะสองถ้วยนะคะ เห็นไหม มินว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณนะ ยังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่เลย เขาแอบเหงานะคะ ไพ่ของเขามันเหงา ไพ่น้อยใจ นะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ เขาคิดว่าคุณอยากอยู่คนเดียวหรือเปล่า คุณจะนิ่ง คุณจะเฉยไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ อยากจะเฟดตัวออกมา ตอนนี้ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากคุยกับคนรัก อยากมีคนรักนะ แต่ฉันไม่อยากจะดูแล <laughs> เคยเป็นไหมคะ เราอยากมีคนที่รัก แต่ตอนมีตอนที่ฉันอาจจะเหงา ตอนที่ฉันว่างงาน ว่างในส่วนที่ฉันอยากทำ ว่างตอนที่ฉันเรียน ว่างตอนที่ฉันเล่นเกมจบ ว่างตอนที่ฉันดูซีรีส์ อ่า เกาหลีอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือคุณไปโฟกัส คุณก็คือมีความคิดที่ถึงกันแหละ แต่ช่วงนี้เหมือนคนที่อยากอยู่คนเดียว นิ่งๆ เงียบๆมากกว่านะคะ อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าเราเติมเต็มให้ตัวเองดีกว่า นะคะ อยู่กับตัวเองดีกว่า เมื่อความรักมันมีแล้วเหมือนไม่มี เมื่อก่อนเคยเรียกร้องมากมายนะคะ อยากให้เขามาเข้าใจ อยากให้เขาใส่ใจเราบ้าง อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้เขามีคนที่คิดว่า เออ อยู่คนเดียวดีกว่า พอแล้ว เหงา รักก็รักนะ แต่มันบางคนอยู่ไกลกันมันเลยเติม ไม่เต็มนะคะ เท่าที่หัวใจต้องการเนาะ เจ็ดดาบนะคะ เขามีความระแวง กันและกันนะคะ มันมีความไม่เชื่อใจกันเกิดขึ้น ความรักเดอะมูนชาวมีนลัคนามีน มันเป็นความสับสน มันเป็นความไม่เข้าใจ มันรู้สึกซับซ้อน มันคิดว่าอีกคนมีใครอยู่หรือเปล่านะคะ ทำไมนิ่งไปเงียบไป ไม่สนใจกันนะคะ เด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร ความรักมันเบาบางลงทุกที นะคะ มันเหนื่อยเนาะ สิบดาบขึ้นมาเหนื่อย ในความสัมพันธ์นะคะ The Chariot นะคะ อาจจะคุยกับคนทางไกล หรือความรักเรา มันมีบางอย่างที่ มันมีบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันนะคะ มันมีอะไรที่สับสนซับซ้อน มันเลยปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวมาโฟกัส ที่ตัวเองเพื่อจะเบี่ยงเบนประเด็นหัวใจเรานะ เพราะเราเหนื่อยมาแล้วนะคะ เขาบอกเขาเหนื่อยนะ หรือเราทุกคนเหนื่อย ต่างคนต่างเหนื่อย มันเจ็บ มันจนต้องได้หามมาทิ้งแล้ว มัน มันเหมือนตายแล้วนะ มันนิ่ง มันเงียบ อืม ความคิดของเขา งั้นขอดูนิดนึงว่า แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างคะธาตุน้ำ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ หมอก็น้ำหนักลดนะคะ ทำงานเยอะช่วงนี้นะคะ อืม ไม่สบายด้วยนะคะ ทานข้าวน้อยลง โอเคค่ะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง Empress อ่ะ ไพ่ของผู้คุณออกมาคู่กันนะคะ หลายใบมากเลย ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เด็กถือถ้วย The Chariot The Hermit ควีนถือถ้วยนะคะ จัสติก สี่ไม้เท้าไพ่ใต้สำรับ มันมีบางอย่างนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ คุณน้อง คุณเพื่อน สภาพแวดล้อมที่พวกคุณนะคะ มีปัญหาทางผู้หลักผู้ใหญ่นะ ก็แปลว่าพวกคุณน่ะ มีบางอย่างที่ไม่ถูกเคลียร์นะคะ มัน มันยังเคลียร์กันไม่ได้ มันยังตกลงกันไม่ได้ มันยังมีความคิดความอ่านที่ไม่ลงรอยกัน คนหนึ่งคิดอีกแบบ อีกคนคิดอีกอย่าง มันเลยไม่เข้าใจกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กันนะคะ ไพ่มีออกมาว่าคุณก็จะได้ย้อนกลับมานะคะ เริ่มต้นกันใหม่นะ ไพ่ออกมาคู่กันหลายใบมากเห็นไหมคะ อันนี้ก็ไพ่คู่ที่มีให้คุณดูนะคะ เออนะคะ เป็นไพ่คู่ออกมา อันนี้คู่ชุดเล็ก อันนี้คู่ชุดใหญ่นะคะ เป็นไพ่เมเจอร์นะคะ อืม แต่เพียงแต่ลดทิฐิลดอีโก้ลงนะคะ ลดความที่เราอยากอยู่คนเดียวลง บางคนอยากอยู่คนเดียว อยากไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน มันอาจจะเป็นการสะสมอดีตที่ผ่านมาที่พวกคุณเคยพยายามแล้ว หรือบางคนเคยอยากจะ action แล้วแต่เขานิ่งเขาเงียบ ทีนี้กลับกลายเป็นว่าคุณนิ่งไปเงียบไปเขาก็อยาก action นะคะ มันก็เลยกลายเป็นความที่ไม่สมดุลกันในความคิด มันไม่ตรงกันแล้ว เวลาที่ฉันว่าง ฉันต้องการเธอ แต่เธอกลับไม่ว่างเพื่อฉัน แต่พอที่ฉัน เออ ฉันอยากอยู่คนเดียวได้แล้ว ฉันอยากโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานแล้ว แต่เขาก็อยากกลับเข้ามา มันเลยเป็นความไม่ balance แต่ยังไง มินก็เห็นบางคู่นะคะ ยังวนเวียนอยู่อยู่ด้วยกันถ้าเป็นคู่กันนะคะ มีความมั่นคง แต่บางคนนะคะ คนโสดนะคะ คุณจะเจอความรักครั้งใหม่นะ คนที่มีความชัดเจนขึ้น คุณจะได้เคลียร์บางอย่างนะคะ ลดทิฐิ ลดอีโก้ลงนะคะ คุยกันอย่าบล็อกกันไปหรืออย่าปิดกั้นมีกำแพง เอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเราจุกจิกกันมากขึ้นก็ลดความจุ- จุกจิกลง ลดการตีกรอบให้กันลงนะคะ มันจะได้ไม่อึดอัดนะคะ แต่ถ้าเราห่างกันไปก็กลับมาคุยกันบ้างนะคะ มันจะได้ปรับสมดุลให้กันและกัน ไพ่คือความสมดุล การเริ่มต้นใหม่คือการคุยกัน เพราะพวกคุณไพ่ออกมาคู่กันอยู่เลยสำหรับบางท่าน แต่สำหรับบางท่านที่ไม่กลับมาแล้ว มินแนะนำว่าเปิดใจนะคะ มินก็ว่าคุณไม่ได้รอแล้วนะ ไม่ได้ว่าตั้งหน้าตั้งตารอคุณไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่ามีคนใหม่เข้ามาแล้วด้วยซ้ำ แต่คุณยังนิ่งๆทรงๆอยู่นะคะ เขาอาจจะตะลุยจีบคุณ แต่คุณยังต้องดูอยู่นะคะ เพราะว่าเราอาจจะเคยเจ็บมาก็ได้นะคะ ถ้าน้ำ มินขออนุญาตเก็บนะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้างนะคะ ถ้าน้ำ อ่านะคะ ไพ่แนะนำยังไงบ้าง โอเคนะคะ ขอดูไพ่แนะนำนะคะ คนธาตุน้ำ ไพ่แนะนำคุณยังไงนะคะ อันนี้คือไพ่การสื่อสาร ไพ่จะแนะนำยังไง สุดท้ายละ คิงถือถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า The Sun ว้าว ห้าถ้วยนะคะ คุณจะมีเด็กเข้ามาจีบหรือเปล่าคะ แต่ว่า อย่างที่มินพูดไปละค่ะ ไพ่มันขึ้นมาจริงด้วย บางคนไม่ค่อยเปิดใจกับอะไรใหม่ๆแล้ว ยังคงดิ่ง ยังคงคิดถึงสิ่งเก่าๆ วนๆ เวียนๆ เอาออกจากหัวไม่ได้ หรือคิดถึงสิ่งที่เราเจ็บมา แน่นอนล่ะ ทุกคนไม่เพอร์เฟกต์ ทุกคนไม่มีใครได้ สมหวังตลอดไป แต่ว่าในอนาคตนะคะ มันเป็นการปรับบางอย่างเพื่อให้ดีขึ้น เรายังมีแสงสว่าง เรายังมีฟ้าหลังฝน สิ่งดีๆกำลังรอเราอยู่หนึ่งถ้วย สองถ้วยนะคะ แล้วก็ ไพ่คู่กัน คุณอาจจะได้เจอรักแท้ รักของคุณที่เคยรอคอยมานาน คนที่ไม่ใช่นะคะ เขาก็ต้องเหวี่ยงออกไปจากชีวิตเรา คนที่ศีลไม่เสมอกันนะคะ มันอาจจะต้องจบไป คุณจะได้เจอคนใหม่ คนที่ใช่ คุณอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นกับตัวเอง เริ่มต้นความรักใหม่ เพียงแต่ ก้าวที่จะก้าวนะคะ ก้าวเดินต่อไป กล้าที่จะเปิดใจนะคะ แต่สำหรับบางคนที่รอคนเก่าก็มีโอกาสนะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กัน อาจจะได้กลับมาเคลียร์บางอย่าง เปิดใจคุยกันนะคะ ไพ่ตรงนี้ออกมาเนาะ ใส่ใจกันนิดนึงนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ คนธาตุน้ำนะคะ ดูดวงส่วนตัววิดีโอใต้นะคะ อยู่ตรงหน้าจอเนี่ยมี ไอ ดี มินด้วยนะคะ ถ้าเป็นคลิปธาตุนะคะ มินจะทำอยู่หน้าจอมันมี ไอ ดี อยู่ นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ดูตรงนี้ก็ตรงสามเหลี่ยมมุมด้านขวานะคะ คุณกดตรงนี้ดูนะคะ มันจะมีข้างล่างนะคะ พิมพ์ใต้วิดีโอคลิปนี้มี ไอ ดี ไลน์ และค่าครูมินก็ทิ้งไว้นะคะ คุณก็เสิร์ชหาจะมีแอดมินคอยตอบนะคะ เขาก็จะบอกว่าวันนั้นวันนี้ยังมีคิวว่างนะ ถ้าคุณคิดว่าอ๋อคุณอาจจะตรงวันนั้นตรงวันนี้นะคะ คุณก็โอนจอง เป็นการโอนจองนะคะ ไม่ใช่จองปากเปล่านะคะ แล้วโอนจองก็ไม่ใช่ได้ดูเวลาที่คุณโอนด้วยนะคะ มันต้องรอคิวนะคะ ประมาณนั้นที่ไหนก็เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่รับไม่ได้รับจองปากเปล่าเนาะนะคะ ถ้าคุณรอได้คุณก็โอนจอง ถ้าคุณคิดว่าเออเวลาไม่ตรงหรือรอไม่ได้ คุณก็ผ่านเลื่อนไปนะคะ ค่อยมาสอบถามใหม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ